ชาวบ้านนั้นยังไม่เข้าใจปฏิเสธไม่ได้ทำตาม สวัสดีนะคะนงนุช เสลาหอมเป็น Youngsmartfarmer รุ่นที่ 7 ของจังหวัดราชบุรี วันนี้นะคะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้าน ต้องเรียนกับทุกๆท่านนะคะว่านะคะนอกจากว่าจะเป็น Youngsmartfarmer แล้ว ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีอีกด้วย ในเบื้องต้นนะคะ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นแค่สถานที่รกร้าง เป็นทุ่งนา ต้นไม้สักต้นไม่มีเลย ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้รับรองเลยนะคะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ร้อนมาก แต่เหตุผลทำไมตรงนี้ถึงได้เปลี่ยนจากสถานที่ที่รกร้าง แล้วก็แปลงนาว่างเปล่า กลายเป็นสถานที่ที่ นำศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาปรับใช้ในพื้นที่ เหตุผลมีอยู่แค่อย่างเดียวเองนะคะ ก็คือนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตร เอามาสอนชาวบ้าน สอนให้เขารู้จักการปลูก สอนให้เขารู้จักพึ่งพาตนเองนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่มองว่าศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น สามารถเป็นจริง และก็สามารถที่จะให้ชาวบ้านอยู่ได้อย่างยั่งยืน ก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ ขั้นแรกนะคะ ผู้ใหญ่ไปชักชวนนะคะ โดยการให้ชาวบ้านน่ะปลูกพืชผักสวนครัว แต่ในช่วงแรกนั้นชาวบ้านนั้นยังไม่เข้าใจ ก็ปฏิเสธไม่ได้ทำตาม นั่นคือเหตุผลนะคะของการเกิดศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านแห่งนี้ ผู้ใหญ่ก็เลยมาปรับปรุงสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะทำสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ เริ่มต้นทำแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในช่วงแรกๆ แล้วก็เริ่มทดลองชักชวนให้กลับมาปลูกอีกครั้งหนึ่ง จากชาวบ้านที่ตอนแรกนะคะ ไม่เห็นภาพ และพอตอนหลังเนี่ยผู้ใหญ่ทำสถานที่แห่งนี้แล้วเห็นภาพความแตกต่างมันเกิดขึ้นนะคะ เพราะชาวบ้านเริ่มเห็นถึงประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง ก็กลายมาเป็นสถานที่แห่งนี้ และหลังจากนั้นผู้ใหญ่ได้มีการรวมกลุ่ม เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรพอเพียงบ้านห้วยขวางนำผลผลิตต่างๆ ที่ชาวบ้านปลูกที่ชาวบ้านเลี้ยง มาตั้งกลุ่มแปรรูป เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน เมื่อต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้ใหญ่ได้เปิดสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะให้ชาวบ้านนั้นนำสินค้าของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว สินค้าแปรรูปนะคะ ที่ตนเองคิดว่าเก่งด้านใดนะคะทำอะไรอร่อย ก็เอามาขายที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านแห่งนี้ เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ เพื่อที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่เดินทางเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ หลักๆอยู่ก็คือ 1 เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านแห่งนี้ จะได้มาเห็นศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักทฤษฎีใหม่นั้นมีการแบ่งพื้นที่อย่างไร มีอะไรบ้างอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ อันที่ 2 ก็คือได้มาซื้อสินค้าชุมชน ได้มาช่วยให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้ ส่วนอันที่ 3 นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ก็อยากให้ทุกคนได้ไปก็คือกลับเข้ามาในสถานที่แห่งนี้แล้ว เวลากลับไปแล้วนะคะ อาจได้แรงบันดาลใจต่างๆนะคะ ที่กลับไปสร้างสวนหลังบ้านที่บ้านของตัวเอง ไปสร้างสวนเกษตรนะคะ ไปเริ่มต้นปลูก ต้องเรียนว่าจริงๆ แล้วการปลูกไม่ใช่เรื่องยากนะคะ มันอยู่ที่ว่าเรานั้นจะเริ่มต้นหรือเปล่า การปลูก พืชผักสวนครัวนะคะมันแตกต่างจากการที่เราไปซื้อตามท้องตลาดอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าการปลูกต้นไม้อาทิเช่นมะเขือสักต้นหนึ่งเราจะได้เห็นการพัฒนาการนะคะของมะเขือหนึ่งต้นที่เราปลูกนั้นแตกกิ่งใบนะคะแล้วก็ออกดอกเราจะได้เห็นพัฒนาการของเขาจนกระทั่งเขาออกลูกนะคะจนกระทั่งเราได้มาเก็บเขากินรสชาติอาจจะเหมือนที่เราไปซื้อตามท้องตลาดแต่แน่ๆค่ะเราจะมีความภูมิใจนะคะเพราะว่ามะเขือลูกนั้นคือมะเขือที่เราฟูมฟักดูแลแล้วก็ได้กินนะคะในผลผลิตที่เราปลูกอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันสร้างสวนหลังบ้านด้วยกันไม่ยากเราเชื่อว่าทุกคนทำได้